ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกับพ่อน้องเติ้ลอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นหมี่กะทิพี่น้อง สายเส้น หมี่กะทิ เต็มถาดจูปูกเลยพี่น้อง มา มาครับ บ่เว้าหลายดอกมื้อนี้ ก่อนพี่น้องสิรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พ่อน้องเติ้ลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันเนาะครับเนาะ มาครับ บ่เว้าหลายบัดนี้ บ่มีผักพี่น้อง มีสะระแหน่ ผักหั่นใส่ครับพี่น้อง มีหัวปลี หั่นหัวปลีใส่ ถั่วงอก พริกขั่วนี่ได้การพี่น้อง สะระแหน่เหี่ยว ทิชชู่กับเบิดพี่น้อง เช็ดมันเตือของนั่นแหละ แซ่บครับพี่น้อง เอาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ไปกินต่อหลักไหม จั่งใดก็ฝากเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์พ่อน้องเติ้ลเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องเติ้ลก็ได้เป็นเมนูหมี่กะทิเนาะครับ มาตอกฝากพี่ตอนน้อง มาแซ่บมานัวมาซดต่อนำกัน มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์พ่อน้องเติ้ลเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันนะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องเติ้ลกราบลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามพ่อน้องเติ้ลเนี่ยเด้อ บ๊ายบาย